สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างนุอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูงานอะไหล่ช่วงล่างนะครับ อะไหล่ช่วงล่างเนียนๆเลย กับรถใช้งานบ้านๆครับผม Toyota Mighty X นะครับ เนี่ยครับสภาพรถ ต้องถือได้ว่าเป็นรถใช้งานสมบุกสมบันกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามาทำการเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ก็ก็จะมี ลูกหมาก ลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างนะครับ แล้วก็ ชุดประกอบชุดนะครับ วันนี้เลือกใช้เป็นงานของ ตองสามนะครับ ลูกหมากตองสาม เป็นอะไรที่ ใช้งานแบบคุ้มค่าคงทนมากครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอะไหล่นะครับ อันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับ อะไหล่เก่าที่เราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ฮะใช้งานร่วมสิบปีกันเลยครับ นี่ครับสภาพ สภาพเย็นมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไหล่ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่ที่เราทำการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือ ปีกนกบนนะครับ ปีกนกบน งานเนียนๆครับของตองสาม ตองสามแท้นะครับ ไม่มีงานบิ้วครับนี่ครับ เดี๋ยวจะอยากให้ดูโลโก้เลยครับชัดๆกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีปีกนกบนนะครับ ปีกนกบนหนึ่งตัว ก็ปีกนกล่างครับ นกล่าง แล้วก็ คันชักนะครับ ชุดประกอบประกอบชุดนะครับ ก็จะมีคันชัก ชักสั้นหนึ่งตัว คันชักยาวหนึ่งตัว แล้วก็กองยานะครับ ตัวนี้ฮะ งานสวยๆครับจากตองสาม สนใจติดต่อได้นะครับ ที่แฟนเพจ ร้านสอเจริญการยาง by ช่างนุได้เลยครับ ส่วนนี้เป็นอะไหล่เก่านะฮะอะไหล่เก่าที่ลูกค้าใช้มาร่วมระยะเวลาเกือบสิบปีนะครับ ก็จะสภาพประมาณนี้นะฮะ ถือว่าใช้งาน สมบุกสมบันกันเลยนะฮะ เย็นสภาพเย็นหมดแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือรอ ส่งงานลูกค้าแล้วก็มีเก็บรายละเอียด นิดหน่อยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็น เหลือ ประกอบคันชักเข้ากับ ตัว คอม้านะฮะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานเนียนๆนะครับ สำหรับอะไหล่ของเรา สนใจติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ครับดำเนินการโดยช่างนุนะฮะ หรือจะติดต่อเข้าไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับ แฟนเพจ Facebook ที่ search เข้าไปที่ สอเจริญการยาง by ช่างนุนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พามาให้ดู สั้นๆนะครับสำหรับอะไหล่เนียนๆอะไหล่แท้นะครับ ไม่มีบิ้วนะครับ เข้ามาที่ร้านเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ที่ช่างนุ Official นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook สอเจริญการยางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ